กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน แมพ Grow a Garden ท่านผู้ชม ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยพยายามหาไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกตัวนี้เนี่ยมานานมาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันออกยากมากๆเลยท่านผู้ชม และในวันนี้ผมได้ทำการซื้อไข่มาเพิ่ม ยี่สิบ ฟอง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> คือต้องมาลุ้นดวงอีกแล้วว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขอร้องเพียงๆสาธุไว้ก่อนเลย ก่อนอื่นขอมาดูที่ Harvest Shop สักหน่อย Harvest Shop ของร้านค้า Summer อืม อ่า Delphinium Delphinium นี่ไม่เอาแล้วกันนะ คืออย่างอื่นไม่มี อ๋อ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์นี่ผมต้องบอกนะว่าผมมีแล้ว คือเจ้านี่เนี่ยมันช่วยให้ craft ของไวขึ้นท่านผู้ชม คือมันผมไม่ค่อยได้ใช้อะ ก็เลยยังไม่ได้เอาออกมาใช้นั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่ร้านเกียร์สักหน่อย มีอะไรไหม ร้านเกียร์นี่ อืม อ๋อ ยังไม่รีฮะ เหลืออีกประมาณ สิบ กว่าวินาที ร้านเกียร์ยังไม่รี เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอก่อน คือ craft ของนี่มันมีเม็ดใหม่มาด้วย ผมเพิ่งเห็นไง คือมันมีเมล็ดอันนี้มาด้วย โกบานบานาน่า กูนบานาน่า กล้วยอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้มีอะโลวาร่า อะโลเวล่า อืม มีต้นอะโลเวล่าด้วยนะฮะ คือมันจะ craft ต่อกันมาเรื่อยๆ คือเริ่มต้นเนี่ยเราต้อง craft อันนี้ก่อน พอ craft อันนี้เสร็จเนี่ยก็มา craft อันนี้ต่อ แล้วก็ craft อันนี้เสร็จแล้วก็มา craft อันล่างสุดต่อนั่นเองท่านผู้ชม คือมันใช้เวลาในการ craft เนี่ย สิบ นาที แต่ว่ามันใช้เหรียญ Summer Coin ด้วย สามสิบ เหรียญเลยอะ ลูกสุดท้ายใช้เยอะมาก ผมมีแค่ สิบเจ็ด เอง เอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยเราไปดูร้านค้าก่อนดีกว่า ร้านขายเมล็ดพืช คือเมล็ดใหม่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้นะ Pitcher Plant เนี่ย อันนี้คือก็ยังไม่ได้ท่านผู้ชม คือไม่มาขายเลย อ่า อะโวคาโดมา มี Watermelon มา อืม เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ที่เหลือเนี่ยไปเปิดไข่กันดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยตอนนี้ อ่า เปิดไข่ สาธุเพียงเพียงหมาจิ้งจอกเพียงเพียงสาธุ <laughs> คือมันต้องออกมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก อืม เจ็ดได้ไหม อ่ะ แล้วก็แปดไม่ได้ โอเค ตอนนี้เนี่ยรอ ตอนนี้เหลือไข่อยู่ประมาณ สิบสาม ฟองท่านผู้ชม คือเรายังเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ กว่าวินาที ก่อนอื่น โอ้โห ไอ้ดอก ไอ้ดอกนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บเลยนะ ตั้งแต่ที่ทำให้มันใหญ่ไว้รอบก่อนท่านผู้ชม เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวเอา เอาไอ้นี่สักหน่อย เอามาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ อ่ะ ถอดออกมา แล้วก็ อ่ะ เก็บมาดู และเหมือนว่าไอ้เจ้าดอกนี้เนี่ยมันจะใหญ่มากท่านผู้ชม ใหญ่แบบโคตรใหญ่ ราคาเท่าไหร่ ดูซิเช็คก่อน อืม อ่า how much how much รา สี่พัน ล้านท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ สี่พัน ล้านนะฮะ เจ้าดอกนี้ใหญ่มาก น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบสาม กิโล ราคา สี่พัน ล้าน อ่ะ เอาไป เอาไป คือ เซลติน <laughs> สี่พัน ล้าน สบายมาก แล้วก็เหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งดอกนะ อีกหนึ่งดอกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม เหมือนจะไม่ค่อยติดอะไรเยอะใช่ปะ ดอกนี้ไม่แน่ใจ อ๋อ ติดเวน ติดวอร์เดน แล้วก็ติดไววินสต็อกฮะ วินสตั๊ก อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวดอกนี้เนี่ยเดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันยังติดไม่ค่อยเยอะท่านผู้ชม คือตอนนี้ไข่น่าจะเปิดได้แล้วนะ ไข่ ฟองแรก อืม ฟองแรก ดูสิ หมาจิ้งจอกเลยไหม ศูนย์จุดห้า โอ้โฮ Axolotl นะฮะตัวนี้ Axolotl นี้ก็ดี เอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยผมเอาเจ้าหมีออกมาก่อนแล้วกันนะ เอาเจ้าหมีมาออกมาก่อน แล้วก็เอาเจ้า Axolotl ใส่ไปแทน คือ Axolotl เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ความสามารถนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดให้ดู สำหรับความสามารถของเจ้า Axolotl เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่เราเนี่ยจะเก็บผลไม้ summer ก็คืออย่างเช่นพวกน้อยหน่า พวก sugar apple พวกอะไรพวกนี้ที่เป็นผลไม้ summer นะฮะ พอเราเก็บเนี่ยมันจะมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่หายไปจากต้นนั่นเองท่านผู้ชม คือความสามารถเนี่ยมันดีอยู่นะ ผมชอบมากเลยความสามารถอันนี้เพราะว่ามันรัวมาก <chuckles> อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บอันนี้มาด้วย อืม เก็บอันนี้มา ได้ตัวอะไรรอบนี้ อันนี้ตัว ตัว นงฮูก ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาไข่ฟองที่สอง คือมันจะดวงดีเกินไปแล้ว <chuckles> คือได้อีกแล้วนะ แต่ตัวใหญ่มากเลยอะรอบเนี้ย รอบนี้ตัวใหญ่มากฮะ เดี๋ยวก่อนอื่น เอาตัวอะไรเก็บมาดี อ่ะ ผึ้ง ผึ้ง ผึ้งไม่ค่อยได้ใช้อะ ผมคิดว่า เอานกใส่ไปแทน ตอนนี้มีนกสองตัวแล้ว อ่า นกอยู่ไหนแล้วนี่ สำหรับความสามารถของเจ้านกตัวนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ เขาบอกว่าทุกๆเจ็ดนาทีเนี่ยจะมีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลไม้ใกล้เคียงเนี่ยติดสถานะ Cloud Touch นั่นเองท่านผู้ชม คือผมไม่แน่ใจว่าสถานะ Cloud Touch เนี่ยมันคูณเงินเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าไปกันต่อ รู้สึกดวงเริ่มมา ดวงเริ่มมาแล้ว อันนี้เนี่ยต้องเป็นหมาจิ้งจอก <laughs> ไม่เอาตัวเนี้ย มาขัดอะไรไม่เอา ตัวนี้ อื้อหือ งู งูอนาคอนดา ไม่เอางูอะดิ ตัวนี้ ตัวนี้ อืม ตัวนี้ ต้อง โอ้โห งูอีกแล้วเหรอ คือไม่ค่อยอยากได้งูเท่าไหร่อ่ะ อืม ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้โห ดวงผมทำด้วยอะไรวะเนี่ย <chuckles> คือแมงปอ อืม อันนี้ โอ้โห ได้งูอีกแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ สิบสาม ฟองนะท่านผู้ชม สุดท้ายละ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ห้า หก อ่า หก เจ็ด อืม โอเค ตอนนี้รออีก สามสิบ วิ ระหว่างที่เรารอเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในร้านค้าดีกว่าท่านผู้ชม อืม มีอะไรให้ซื้ออีกไหม อืม Watermelon มีอะโวคาโด อืม มีอะไรไหม ไม่มีแล้วอะ แล้วก็ไปดูที่ร้านค้าเกียร์สักหน่อย ร้านค้าเกียร์มีอะไรป่ะ อืม พ่อค้า ร้านค้าเกียร์ไม่มี อ๋อมีอันนี้ เอามา อันนี้ก็สำคัญนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ มาดูข้ามของสักหน่อย ข้ามของในนี้เนี่ยเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรท่านผู้ชม ไม่มี ไม่มีเลย <chuckles> กลับมาเปิดแพ็คกันต่อ คือน่าจะเสร็จแล้วแหละแพ็ค เพราะว่าร้านค้าข้างนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยท่านผู้ชม เฮ้ย Axolotl ตัวนี้ เอาตั๊กแตน ได้นกอีกแล้ว นกตัวที่สอง นกตัวที่สอง จะเป็นฟาร์มนกแล้วนะเนี่ย <chuckles> จะเป็นฟาร์มนกแล้วนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเปิดมาอีกสองฟอง อื้อหือ ได้งู ต่อมา อื้อหือ มาขัดอีกแล้วท่านผู้ชม ตัวเนี้ย คือหมาจิ้งจอกอะมันต้องออกมาแล้วเปล่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมาจิ้ง โอ้โฮ คือเห็นแล้วเศร้าใจ <chuckles> อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้โฮ ได้งูอีกแล้วเหรอ อันนี้เต็มอีกแล้ว ก่อนอื่น โอ้ ไหน ๆ ก็เต็มแล้ว เดี๋ยววางไข่ไปเพิ่ม อืม น่าจะได้ครบทุกฟองพอดี อืม โอเค โอเค หมดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงไปขายสักหน่อย ขายในส่วนของ Sand Snake ไปด้วย อ่า มี Sand Snake อยู่ประมาณนี้ อืม แล้วก็มีตัวอะไรอีกไหม เดี๋ยวดูก่อน คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวสัตว์เลี้ยงของผมมันเยอะท่านผู้ชม มันแบบมันขายไม่ถูกอะ <chuckles> มันไม่รู้ว่าจะเริ่มขายจากตัวอะไรดี เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมขายเจ้ากีวีสักหน่อยดีกว่า คือมีเจ้านกกีวีเนี่ยหลายตัว อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ อืม ขายออกไปเพิ่มสักหน่อย คือมันมีเยอะอะ มันมีหลายตัวแล้ว อืม เอาเป็นว่ากลับมาเปิดไข่เซตสุดท้ายของเรา มาดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง อืม เปิดอันนี้ หนึ่ง อืม อันนี้อีก หนึ่ง คือได้ อืม Axolotl ตัวต่อมา Axolotl สอง ตัว อันนี้ <chuckles> Axolotl สอง ตัว สอง ฟองนี้ อื้อฮือ มาขัดอีกแล้ว โอ้โฮ สอง ตัวเหมือนกันเด๊ะ คือถ้าเปิด สอง ฟองนี้ได้หมาจิ้งจอก สอง ตัว รับประกัน หนึ่งร้อย เฮ้ย ได้นกอีกแล้วเหรอ ได้นกอีกแล้ว ตัวที่ สาม ท่านผู้ชม นกกระปูนตัวที่ สาม เมื่อกี้ อันนี้ฟองสุดท้ายครับ ฟองสุดท้าย โอ้โฮ คือผมต้องบอกเลยว่าผมได้เจ้านกตัวนี้มาทั้งหมด สาม ตัว ใน ยี่สิบ ฟองนกฟ้า คือได้นกฟ้ามา สาม ตัวท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยปล่อยนกฟ้าไปทั้งสวนเนี่ยผมคิดว่าสถานะเนี่ยน่าจะแน่น ๆ นะ <chuckles> คือน่าจะติดสถานะแบบเยอะมาก ๆ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ